ในฐานะที่ผม เป็นประธาน กรรมการดำเนินการชุดที่ ยี่สิบห้า ตรงกับ อายุของสหกรณ์ออมทรัพย์กองทัพภาคที่สาม ได้ครบ ยี่สิบห้า ปีพอดี ถ้าพูดถึงบุคคลธรรมดาก็ถือว่า ไว้เป็นเจ้าเพศ ได้ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร ก่อนที่จะ พูดต่อไปก็ขออนุญาตว่า จะขอขอบคุณ คณะผู้จัดตั้ง ท่านประธานกรรมการท่านแรก รวมทั้งอดีตประธานกรรมการ ก่อนๆนี้ได้ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจร่วมความคิด ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์กองทัพภาคที่สามมีความเจริญก้าวหน้า วัฒนาถาวรมาโดยลำดับ จนปัจจุบันนี้เป็น สหกรณ์ที่มีขนาดใหญ่มาก มีสมาชิกก็เกือบหมื่นคน มี สินทรัพย์ ก็จะ สามพันแปดร้อย ล้าน ก็ ยี่สิบห้า ปีมา สหกรณ์ออมทรัพย์เติบโตมา และก็หวังว่าเติบโตต่อไปในวิสัยทัศน์ที่ว่าแหล่งรวมเงินทุน สนับสนุนสวัสดิการ ก้าวทันเทคโนโลยี และ เตรียมตัวไปสู่สหกรณ์ชั้นนำขอบคุณครับ
ในโอกาสที่สหกรณ์ออมทรัพย์กองทัพภาคที่สามจำกัดก่อตั้งมาครบ ยี่สิบห้า ปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมเอง มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ ได้มีส่วนร่วม กับสหกรณ์แห่งนี้มาโดยตลอดโดยเริ่มตั้งแต่ มีเป็นร่วมเป็นคณะผู้ก่อตั้งก็ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้จัดการเป็นกรรมการทำหน้าที่ผู้จัดการเป็นคนแรก ของสหกรณ์แห่งนี้ครับในการบริหารงานของของสหกรณ์ของเรา นะครับก็ต้องมีการพัฒนาปรับปรุง มาโดยตลอด ครับเพื่อให้สอดคล้องกับ สถานการณ์ สอดคล้องกับการให้บริการต่างๆรวมทั้งการขยายกิจการไปเป็นสาขาต่างๆเพื่อให้การบริการเนี่ยเป็นไปอย่างทั่วถึงครับก็ถือว่า เป็นประโยชน์ นะครับ ของสมาชิกครับที่จะใช้สหกรณ์นะครับในการแก้ปัญหา ของตัวเองนะครับก็คงจะมีเรื่องที่ พูดคุยในวันนี้เพียงเท่านี้ครับ
ก็อยากจะฝากบอก ทหารและครอบครัวของเราเนี่ยให้มาเป็นสมาชิกกันมากๆเพราะว่าการเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยเราไม่ได้เรื่องการออมอย่างเดียวเราจึงได้เรื่องสวัสดิการไม่ว่าเป็นการประกันชีวิตก็ดีเรื่องฌาปนกิจก็ดีเรื่องทุนเรือนหุ้นนะเรื่องเงินปันผลเงินเฉลี่ยคืนซึ่งสถาบันการเงินอื่นเขาไม่มีให้เรานะครับท่านขณะนี้หลายๆคนก็ไปหลง ไปกู้ข้างนอกซึ่งพอกู้แล้วก็จะรู้ว่าสายไปซะแล้วเพราะว่าจะต้องเสีย ดอกเบี้ยแพงเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะฮะให้ท่านได้เข้ามาเป็นสมาชิกกันมากๆและขอให้ไว้ใจเพราะเราอยู่มาได้ถึงยี่สิบห้าปีแล้วคงจะต้องอยู่กันไปอีกชั่วนานแล้วก็คงจะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกครับ
จากประสบการณ์ที่คุ้นเคยกับสหกรณ์ออมทรัพย์กองทัพภาคที่สาม ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน และจากประสบการณ์ที่ทำงานส่งเสริมสหกรณ์ มาไม่น้อยกว่า สามสิบห้า ปี ได้มีโอกาสได้เป็นวิทยากรให้กับสหกรณ์ต่างๆและได้เห็น สหกรณ์มามากมาย สหกรณ์ออมทรัพย์กองทัพภาคที่สาม นับว่าเป็นสหกรณ์ที่มีการบริหารการจัดการ สหกรณ์ที่มีระบบ มีการบริหารการจัดการตามอุดมการณ์และหลักการสหกรณ์ที่ดี และการดำเนินงานมีประสิทธิภาพ ดีกว่าอีกหลายสหกรณ์ที่ได้พบเห็นมา ต้องขอชื่นชมคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์และฝ่ายจัดการ ที่มีความตั้งใจจริง บริหารจัดการได้ประสบความสำเร็จ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สหกรณ์ออมทรัพย์กองทัพภาคที่สาม มีกำไรถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านโดยประมาณ และนำกำไร หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านได้นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกสหกรณ์ ในรูปของเงินปันผล ในรูปของเงินเฉลี่ยคืนตามธุรกิจ และจัดเป็นทุนสวัสดิการ เพื่อจะส่งเสริมสวัสดิการหรือคุณภาพชีวิตของสมาชิกและก็ครอบครัว
ก็ก็อยากจะฝากว่าปัจจุบันนี้มันมีการแข่งขันนะครับแข่งขันมีการโฆษณาชวนเชื่อจาก ธนาคารธนาคารนี้อาจจะเสียผลประโยชน์เพราะว่าถ้าสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยตั้งมากๆเนี่ยสหกรณ์ก็แย่นะครับปัจจุบันนี้ก็ มีการแข่งขัน ทางธนาคารเนี่ยก็อาจจะมีการโฆษณาชวนเชื่อบางทีสมาชิกเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่ได้วิเคราะห์ว่า ผลประโยชน์ ใครดีกว่าใครเนี่ยนะครับแต่คืออาจจะดูผิวเผินว่าธนาคารที่มาโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยอาจจะดีกว่าแต่ว่าถ้า พิจารณาอย่างลึกซึ้งแล้วก็คิดว่าสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยดีกว่านะครับอันนี้อยากจะให้ ทาง สมาชิกของหน่วยต่างๆก็ได้ได้ไปชี้แจง ผู้ใต้บังคับบัญชานะให้ให้ทราบเกี่ยวกับนโยบายของสหกรณ์และช่วยกันนะถ้าเราช่วยกันดำเนินการเองเนี่ยผลประโยชน์ก็จะตกกับสมาชิกนะครับขอขอฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ